กลับเข้าสู่การสตรีมมิ่งครับ
ครับผม
ถ่ายทอดสดผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท xoautosport ดอท คอม แล้วก็ต้อนรับท่านผู้ชมในสนามกลับเข้าสู่การแข่งขันในรอบที่ สองสำหรับการจัดอันดับครับ ในรุ่นของ Pro Truck
Hey, welcome back to SoupedUp Thailand Record twenty fifteen final round. This is the second run for Pro Truck. Second run for Pro Truck. We're running three runs altogether. You have three runs to make your best time. We will find who will be the top ten dragster in Thailand. On your second run, you have to back up your own time by running in seven percent of your first run. So you need to run in your seven percent of your first run or your best run.
ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เร็วกว่าได้ไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ช้ากว่าได้ไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะ back up เวลาที่เร็วที่สุดของตัวเองที่ทำไว้ได้ครับ เรามาดู track A กันตอนนี้ หมายเลข หนึ่งหกแปด ฮะ สาวิตเตียวพิทักษ์ศิลป์โปรสปีดไก่โอเพ่นจะ back up ได้หรือไม่ครับ ส่วน track B น่าจะจาก A ครับ โอ้ออกไปออกขวาครับ ออกไปแล้วออกขวา โอ้ยไวยกยกยกสิลูกเป๋ตลอดทางเยี่ยมยอดตบมือสุดยอดฮะ
ดีนะที่คุมอยู่
track A จอดนิ่งเลยครับ ออกมาอย่างดีกว่าครับ เสียวครับ track A มาแล้วครับ track A มาแล้ว สวยงามมากครับ เร็วมาก เก้าจุดศูนย์ ไปเลยครับ เก้าจุดศูนย์สามหนึ่ง ใน track A ครับ กับ เก้าจุดเก้าหกสาม ครับ เมื่อกี้เป๋ที่ เก้าจุดเก้าหกสาม เหรอ โอ้โห
นั่นขนาดเป๋นะฮะ ดูภาพ replay ครับคุณผู้ชม นี่ฮะโอ้โห กระโจนออกมาเนี่ยกินขวามาเลยครับ
ครับต้องใช้ความชำนาญในการควบคุมรถ
ใช่ฮะสติดีมากครับดูครับจังหวะนี้
ให้อยู่ ครับผม
โอ้โหเลื้อยเป็นอนาคอนด้าเลยครับ
<laughs>
ดูฮะสะบัดมา สะบัดมาดูด้วยตรงนี้ครับคุณผู้ชม โอ้แต่นิ่งมากนะแข่งนิ่งมากฮะ นิ่งครับแล้วหลังจากนั้นชูดยาวเลยครับต่อเนื่องครับต้องกลับมาให้ได้พอสติมาเนี่ยปัญญาเกิดครับคุณผู้ชมครับ
ครับ อยากรู้เลยถ้าวิ่งตรงๆนี่เท่าไหร่นี่ขนาดวิ่งเป๋ขนาดนี้ยังวิ่งเก้า
เปที่เก้าจุดเก้า
อืม
นะครับ
อ่า
เออ คู่นี้ก็น่าสนใจครับ track A ครับ โอ๊ตจัดหนักเทคเบาๆครับ หนึ่งห้าศูนย์ถาปกรณ์เข็มกัดครับโอ๊ตโอ๊ตอู่ช่างขวัญเบาๆนะครับส่วน track B ดูตรงนี้หนุ่ยเป๋อครับ เก้าสิบเจ็ด อนุวัฒน์มณีอินหนุ่ยเป๋อสุพรรณ ecushop Team Thailand
On track A, car number one five zero, driver Tapakorn Kemkat. His time on his first run was eleven point four five five seconds. On track B, car number ninety-seven, driver Anuwat Mani In from E C U Top Team Thailand.
ครับ
His first run was nine point zero six two seconds.
อืม
So all driver needs to back up their own best time within seven percent of their time.
Pro โฟร์ N A ครับนำรถมาเลยนะครับ Pro โฟร์ N A นำรถเข้ามาเลย Super โฟร์ ขับเคลื่อนสองล้อ standby นะครับ Super โฟร์ ขับเคลื่อนสองล้อ standby ครับ
เนี่ยดูภาพ super slow ฮะ
โดยแมนนิรมันใช่ไหม
เยี่ย
สุดยอดนะ
กับคือเลยครับ
มิติใหม่ของวงการการถ่ายทอดสด quarter mile เรา ที่สุดแล้วครับตอนนี้ครับ ยืนยันด้วย ห้าแสนวิวครับ
แน่นอน โอ้โห คุณโก้ครับดูนี่ครับดูนี่ครับ
โอ้โห
พุ่งอะไรขนาดนั้น
แปดจุดแปด ไปแล้วครับ track A ครับแปดจุดแปด
เดี๋ยว
track B ว่าไง
มาดิ
สู้ไม่สู้
จัดไป
แปดจุดแปด
มาดิ
เหมือนกันครับ
เอาดิ
ไปกันใหญ่แล้วงานนี้
บ้าบอกขอแตก
โอ้โห
มึงวิ่งไปดาวอังคารเหรอวะ
ถ้ามึงรีบไม่ไปเนี่ยเมื่อวานวะ
โอ้ยรถบ้าไหนวิ่งแปด
ดูอีกทีครับอนุวัฒน์มณีอินหนุ่ยเปิดครับ
โอ้โห
แปดจุดแปดเก้าสี่ ครับ
ดูจังหวะกระโจนครับวิ่งเหมือนไม่คิดชีวิตครับเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายดูเลยครับ
โอ้ดูสายดูสายครับแต่ว่าไม่ยกครับ
โอ้โห
แล้วเดินคันเร่งต่อ แปดจุดแปดศูนย์ห้า นิ่งๆเมื่อกี้เจอ แปดจุดแปดเก้าสี่ ติดๆมาเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
ได้วัดกันรันสามแล้วครับคู่
สุดยอด
เอาอะสนุกฮะ
นี้ได้ ได้หวดกันรันสามแน่ครับ
ถ้าเป็นมวยนี่เป็นมวยถูกคู่แล้วก็
ใช่แต่ดูคนนี้ดีกว่าครับ
เขาคือใครครับ
อนุวัฒน์เปลี่ยนสีครับคันนี้จากไพศาลเทอร์โบเอสสระบุรีครับ
สนามที่แล้วใช้สีอะไร
สนามที่แล้วใช้สีเขียว
และปีนี้สนามนี้
สีน้ำเงิน
อ๋อนี่นามสกุลเขาใช้ได้
ใช่ครับเพราะเปลี่ยนไปเรื่อยปีหน้าเป็นสีม่วง
นะ โอ้และภาษีที่ไม่อ้วกแตกเลยครับเปลี่ยนเปลี่ยนทุกสนามนี้
เออวันหลังมึงสะกิดกูนิดนึงเวลามึงจะเล่นมุกอะไรแบบนี้
ถ้ามุกแบบนี้ต้องพี่จิมมี่เลยเขาจะนิ่งสยบความเคลื่อนไหวเลย
ครับ
เหมือนมึงโยนหินลงน้ำเลยตุ๋ม
ครับ
Up next, car number fourteen, driver Anu Anupong Plian Si. His first run was nine point zero four four second. So he needs to back up his time by seven percent.
มีข้อความมาหนึ่งข้อความน่าสนใจมากครับ พี่ครับขอผลบอลคู่ตุรกีหน่อยครับผม เกี่ยวเลยน้อง
น้องครับถ้าขอผลบอลบุรีรัมย์เดี๋ยวจัดให้ยาวๆเลยครับ
เออ
หยุดการแข่งขันแล้วอธิบายกันยาวๆดีกว่าครับ
น้องบอก
เนี่ยฮะมี เอส เอ็ม เอส ถามมาว่าทำไมไม่มีรถต่างประเทศมาร่วมแข่งขัน
มีไหม
ปีหน้าปีหน้าครับ
ปีหน้ามาแน่นอนฮะ
อเมริกาอเมริกา
มา confirm มี เพราะว่าตอนนี้ต่างประเทศดู live stream เราเยอะมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ความสนใจเขาอยากที่จะเอารถของเขามาโชว์คนไทยเหมือนกันว่าเขาก็สู้เราได้
ตอนตอนนี้มา
ครับ
อ่า
ติดต่อแล้วหนึ่งคัน
ครับ
ใช่ครับ
กำลังรอตรวจสภาพอยู่เป็นอ่าจากทีมโรฮิงญาเลสซิ่งครับผม นี่มาแล้วมาเอารถลงเรือมาแล้ว
<laughs>
เกาะเรือมาเลย
ครับผมเขาบอกว่าชนะไม่อยากได้ตังค์
ครับ
อ่า
ขอแค่อาหารเยียวยาพวกเราก็พอ
ครับผมอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
ครับผมโรฮิงญาเลสซิ่ง
อ่า
อันนี้ดีเก็บไว้ก๊อกสองพวกนี้ครับ
หาหารู้ไหมคัดเอาเองคัดเอาเอง
เอ อ
กินข้าวแล้วมามาแล้ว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 
อันนี้ดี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 
นี่ฮะดูจังหวะ super slow ครับโอ้โหเป็นไงคุณโก้
ดู ดูที่กระจกเหรอ
อืม
เองคิ้วที่กระจกดูที่ล้อดิ
ล้อมันยังไม่เห็นไง
เออ
นี่นี่เห็นไหม
ดูยักคิ้วขวาด้วยอ่ะ
โอ้
นักแข่ง
ท่านผู้ชมครับ แปดจุดแปดศูนย์ คันนี้ จะเร็วกว่าหรือเปล่าแล้ว back up ได้หรือไม่ เดี๋ยวดูครับมาเป็นอันดับหนึ่งยังไม่เป็นทางการในรอบ qualify
แปดจุดแปดสามหก เวลาในรอบ qualify นะฮะ
ดูพร้อมกันครับไพศาลเทอร์โบเอสสระบุรี
นมดีกะหรี่ดัง สโลแกนจังหวัดสระบุรี
ดีดีดี ออกตรงแล้วดีดี
โอ้โห เอาดิ
ดี
ไปแล้ว
ตรงเป๊ะ
ดู
ตรงเป๊ะอย่างกับรถไฟ
โอ้โหวิ่งตามแนว
เหมือนช้าเหมือนช้าแต่ช้าไหม
ไปแล้วเวลาแปด
แปดจุดแปดเก้าเก้า ครับ
มาแล้วครับเอสระบุรีครับ
มากับเขาเหมือนกันครับมากับเขาเหมือนกันครับ แปดจุดแปดเก้าเก้า ครับ
เราจะได้เห็นแปดอีกหลายคันเลยทีเดียวตอนนี้มาแล้วฮะข้อความโอ้แปดแล้วแปดแล้ว
เอ อ นั่นหมายความว่า สนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Dragster Track
ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
พร้อมเหนียวหนึบ
รถวิ่งดีทุก ใช่ครับ